คลิป
แล้วคือ หรือว่าผมเลือกบายสีถูกก็ไม่รู้เพราะว่าบายสีที่ผมเลือกอ่ะเป็นบายสีสีชมพูซึ่งเราเกิดวันอังคารนี่เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง แล้วมันเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎพราหมณ์ที่นั่นบอกว่า คือแบบว่า เป็นบุญบารมีของเจ้าของงานซึ่งผมไปบวงสรวงรอบที่5ครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎ คือคนที่เขาจัดบวงสรวงอ่ะเขาเห็นแล้วเขาถ่ายมานะครับเนี่ยผมจะให้แม่ดูนะคือมันสวยมาก นี่คือพระอาทิตย์ทรงกฎที่ผมถ่ายได้มานะครับจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับว่าเป็นพระอาทิตย์ทรงกฎแบบคือสวยมากๆนะครับนี่เห็นไหม แล้วนี่คือรูปเห็นไหมครับ ถ้าใครเป็นสายยันพญานาคจะเห็นว่านี่คือมันคล้ายกับ รูปองค์ปู่คายลูกแก้วนะครับเพราะบายสีที่เราทำ บวงสรวงเป็นบายสีบัลลังก์ เป็นบายสีบัลลังก์นี่เห็นไหมเกิดพระอาทิตย์ทรงกฎแล้วเนี่ยเหมือนพญานาคคาบแก้ว เหมือนคายออกมาเลยสวัสดีพี่ธวัชชัย อันนี้ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรนะครับแล้วมีอีก นี่ อันนี้เหมือนเป็นพญานาคคู่ เหมือนเป็นพญานาคคู่เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมนี่เสียนนี่พัดนี่ตานี่เป็นเสียนแล้วก็เหมือนลูกเนี่ยเห็นไหมถ้าคนเป็นสายพญานาคอาจจะดูเห็นจะดูรู้ว่านี่คือของจริง จะมีแล้วก็มีอีก รูปหนึ่งนี่เห็นไหมเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ ทรงกฎซึ่งไม่เคยเห็นผมบอกแล้วกลับมาปังแล้ววันนี้ฮานอยเข้า3รอบเห็นไหมลาวพัฒนาไม่ได้ว่าไม่ได้ย่องเจ้าของได้ว่าเจ้าของจริงเมื่อวานลาวพัฒนาเราก็ได้บนล่างถูกไหมเมื่อวานเด่น6กับ8เพราะว่าเรากลับมาจากบวงสรวงนี้คือเราปังจริงงวดนี้ก็ขอให้รัฐบาลเราเข้าเราก็อยากเอาชนะเหมือนกันเพราะว่า มันก็เฉียดบ่อยมากงวดนี้รัฐบาลนะครับผมปล่อยเลขทูปหรือยังแป๊บนึงนะ งวดนี้รัฐบาลเด่น8กับเด่น6ผมฟัน8มาแคปเลยครับไม่ต้องเสียเวลา เด่น6กับ8ผมฟัน8นะครับรอดูว่าผมเจาะตัวไหนบ้างถูกใจใครหรือเปล่านะครับ หิวข้าวมากเลยตอนนี้ รัฐบาลนะครับ เด่น6กับเด่น8นะครับผมปล่อยแล้วนะครับ600คนดูงวดนี้รัฐบาลเด่น6กับ8ผมฟัน8ไม่ลอกใครเลยทั้งสิ้นนะครับงวดนี้รัฐบาลนะเด่น6กับ8ผมฟัน8ผมเจาะ81 82 61 64 3ตัวผมให้4 6 8 1 8 6เม็ดเดียวผมให้395อัด83แล้วก็53ครับส่วนตัวนี้เป็นเลขกันนะครับจะซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้ผมให้59แล้วก็65ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะมาไม่มาแต่งวดนี้รัฐบาลผมให้เด่น8นะครับ6กับ8ต้องมาให้แม่เห็นแน่นอน1ตัวนะครับไม่6ก็8สีมงคลตามที่ผมทำเลยครับสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงิน สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินสีไม่มงคลคือสีเขียว อันนี้นะ ต่อไปเป็นเลขธูปครับใครพร้อมจะเอาเลขธูปแล้วพิมพ์ปู่ให้รวยมาผมบอกเลยว่าเลขธูปเนี่ยดวงใครดวงมันเพราะว่าเลขตัวแรกมันไม่ชัด บางคนอาจจะเห็นเป็นตัวอีกตัวหนึ่งบางคนอาจจะเห็นเป็นตัวนั้นตัวนี้เดี๋ยวให้ดู ใครพร้อมจะเอาเลขธูปแล้วพิมพ์ปู่ให้รวยมา83นี่ผมปล่อยไปตั้งแต่วันที่18แล้ว ถ้าออกเลขนี้ก็ ปัง แต่59เนี่ยไม่อยากให้ออก <coughs> เพราะมันดังทุกงวดเลยครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่าแต่งวดนี้คิดว่ามันต้องมี6อะไม่6ก็8แต่ผมว่ามันน่าจะเป็น8มากกว่า เพราะงวดที่แล้วมัน8มันไปอยู่หลักร้อย วิเคราะห์หน้านี้วิเคราะห์8อยู่หลักร้อยเพราะฉะนั้นงวดนี้8น่าจะลงมาอยู่หลัก10ไม่10ก็หลักหน่วยหรือไม่8อาจจะลงข้างล่างงวดนี้ ตามสูตรมันเลย แต่หลักร้อยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาตัวไหนแต่8มันโผล่ออกมาแล้วเพราะฉะนั้น8มีโอกาสที่จะมาหลักหน่วยแล้วก็หลัก10รอดูนะว่าจะมาให้เห็นไหมแล้วเลขออกวันเสาร์ด้วยครับ8ไม่มานานแล้วกำลังวันมี1มี8มี5 3ตัวเนี้ยมา1ตัว งวดที่แล้วออกวันศุกร์กำลังวันมี6มี3มี5ออก3ออก30ล่าง เอาดูเลขทูบเลย ดูเอาเองนะครับดวงใครดวงมันผมไม่รู้ใครเห็นตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นอันนี้คือเลขทูป เลขทูปนะครับเลขทูปปู่อือลือผมเห็นเป็น3อ่ะขยาย นี่คือเลขทูปบวงสรวงปู่อือลือตัวนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันบางคนบอกว่าเห็นเป็น5บางคนบอกว่าเห็นเป็น3บางคนบอกว่าเห็นเป็น8แล้วแต่ดวงใครดวงมันใครเห็นตัวไหนซื้อตัวนั้นแต่ผมเห็นเป็น3เพราะฉะนั้นผมกันให้เลขทูปปู่อือลือก็คือเลขเม็ดเดียวเลยที่ผมเอามาทำให้รัฐบาลงวดนี้นะครับ3 9 5 8 9 5เป็นเลขกัน39 35แล้วก็95นะครับกันไปที่85แล้วก็89 ชอบไหมครับเนี่ยดูเอาเองนะดวงใครดวงมันไปซูมเอาเองนะครับเดี๋ยวผมลงให้หน้าเพจแล้วไปซูมเอาแต่ผมเห็นเป็น3นะครับอ่ะใครซูมอีกซูมให้มันอีก แล้วแต่นะอันนี้คือดวงใครดวงมันเลยครับอยู่ที่ดวงแต่คือเห็นชัดแจ๋วก็คือ95แล้วก็เป็น65ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอ่ะไม่อยากให้เลขนี้ออกนะครับเพราะมันดังถ้ามันดังแล้วมันจะซื้อกันไม่ได้แต่ถ้าอยากให้ออกตัวนี้ก็ได้ออก39หรือออก335ก็ได้85นี่ก็ดังมากนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ออก2ตัวนี้ เลขสวยมากนะครับแล้วแต่ดวงใครดวงมันเอาแม่เคป หมดแล้วนะครับมีแค่นี้มีให้แค่นี้ส่วน มีให้แค่นี้นะครับรถอะไรเนี่ยรถมอ ทูทนใช้ หมู่บ้าน985จ้าตรงกันจัดไปครับ แต่ผมว่าต้องมี8อ่ะไม่8ก็6 <coughs> งวดนี้นะ จัดเลยอ่ะให้แคปรัฐบาลอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้ว ฟัน8ครับงวดนี้ เลขผมบอกก่อนนะเลขรูดเลขอะไรผมแม่นนะถึงแม้ว่าเจาะจะไม่เข้า เพราะว่างวดที่แล้วผมให้เด่น1กับ2นะ2ก็มานะครับงวดนี้ผมให้6กับ8ผมว่าไม่6กับ8เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอน ผมเจาะให้มี81 82 61แล้วก็64นะครับถ้าถามว่า ผมชอบตัวไหนเนี่ยผมชอบ83ถ้ากลัวหลบแต้มก็ซื้อ82ไว้นะครับส่วน53เนี่ย แล้วแต่เลยใครจะชอบหรือไม่ชอบนี่เม็ดเดียวก็คือเลขธูปเลยที่ผมให้มา6164ใครชอบก็ซื้อก็ได้นะครับงวดนี้เบิ้ลไหมเลขออกวันเสาร์ออกวันโกนงวดที่แล้วออก30ออก72ไม่น่าเบิ้ลนะ ไม่เบิ้ลหรอกครับไม่เบิ้ลหรอกแต่น่าจะออกแบบ ก็คือดาวโจนนี่เด้งบนล่าง แต่ผมว่าไม่ อันนี้ดูเหมือนงวดที่แล้วอ่ะผมว่าไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลเพราะว่ามา30นะแต่ว่า ไม่รู้อ่ะ <laughs> ชอบ6กับ8เนี่ยแหละครับไม่อยากพูดถึงเลขอื่นนะจริง <laughs> ไม่อยากพูดถึงเลขอื่นนะแต่หลายสำนักก็ฟัน7นะสำหรับงวดเนี้ยแต่ผมว่า6กับ8มา โอเควันนี้ขอให้โชคดีมีสายด่วนไหม